สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออมเบลจะมารีวิวหนังสือเรื่องใครๆก็ไปเที่ยวสเปนนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ โดยมีผู้แต่งก็คือคุณอดิศักดิ์จันดวงอ่ะทุกคนรู้หรือไม่คะว่าสเปนนั้นเป็นประเทศที่มีมรดกโลกมากเป็นอันดับที่สองรองจากอิตาลีเลยนะ โดยมีมากถึง สี่สิบสี่ แห่งกันเลยทีเดียว และ สามสิบเก้า แห่งนั้นยังเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมกันอีกด้วย การเที่ยวที่สเปนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ด้วยเครือข่ายรถไฟฟ้าที่ครอบคลุมกันทั่วประเทศอ่าเรามาทำความรู้จักกับประเทศสเปนไปพร้อมๆกันเลย
สเปนมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรสเปน หรือในภาษาสเปนเรียกว่าเรวันเดเอสปายา มีพื้นที่ราวๆ ห้าแสนสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สี่สิบหก ล้านคน สเปนมีภาษาราชการก็คือภาษาสเปน หรือภาษากัสตีลนั่นเอง รู้หรือไม่ ภาษาสเปนซึ่งหมายถึงภาษาในแคว้นกัสตีล เป็นภาษาที่ผู้คนทั่วโลกใช้มากเป็นอันดับที่สามรองจากภาษาจีนและภาษาอังกฤษเลยเชียวนะ
สเปนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเจ็ด แคว้น และปกครองตัวเองอีกสองนครปกครอง เรามาดูกันว่ามีแคว้นอะไรกันบ้าง
หนึ่ง มาดริด หรือเมืองหลวงของประเทศนั่นเอง สอง อารากอน สาม กาตาโลเนีย สี่ นาบารา ห้า บาส หก กันตาเบรีย เจ็ด อัสตูเรียส แปด กาลิเซีย เก้า กัสตียาอีเลออง สิบ เลียวคา สิบเอ็ด บาเลนเซีย สิบสอง มูเซีย สิบสาม กัสตียาลามังซา สิบสี่ อันดาลูเซีย สิบห้า เอ็กเตมาดูรา สิบหก หมู่เกาะบาเลอาริก สิบเจ็ด หมู่เกาะกานารี ส่วนนครปกครองตนเองอีกสองเมืองก็คือ เซวตา และเมลียา รู้หรือไม่ เมื่อปี สองพันสิบสาม สเปนจัดเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากเป็นอันดับสามของโลก รองจากฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา คือแต่ละปีมีผู้ไปเที่ยวสเปนราว หกสิบ ล้านคน และเทศกาลสำคัญของสเปนก็คือ หนึ่ง เทศกาลปามะเขือเทศ สอง เทศกาลวิ่งวัวกระทิง สาม เทศกาลไฟ
หนังสือเล่มนี้ยังรวบรวมเส้นทางการท่องเที่ยวของผู้เขียนไม่ว่าจะเป็นเดินทางอย่างไร เที่ยวที่ไหน พักตรงไหน กินอยู่อย่างไร เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง ตลอดจนทริคดีๆในการไปท่องเที่ยวในแต่ละเมืองไว้อีกด้วย
หนังสือเล่มนี้ยังเหมาะกับผู้คนทุกเพศทุกวัยที่คลั่งไคล้การท่องเที่ยวและมีความสนใจในประเทศสเปน สามารถยืมหนังสือเล่มนี้ได้จากห้องสมุดจินแบรี่ คณะศึกษาศาสตร์ คอลโน ดี พี สี่สาม อ หนึ่งสองเก้าสองห้าห้าแปด คอลเลกชัน หมวดหนังสือทั่วไป